ผลเลือดเป็นโลหิตจาง แก้ไขอย่างไร ในระยะเวลา ในระยะยาวส่งผลต่อสุขภาพอย่างไร
ก็โลหิตจางเนี่ยต้องดูด้วยว่าเราโลหิตจางแบบสมดุลหรือไม่สมดุล หนึ่งถ้าเราโลหิตจางแต่เราสมดุลดีหมายถึงสบายเบากายมีกำลังดีกินอาหารก็ดีจิตใจก็ดีอาหารก็ดีออกกำลังกายก็ดีถอนพิษก็ดีแล้วสบายเบากายมีกำลังดีถ้าเป็นแบบนี้โลหิตจะจางเท่าไหร่ก็ไม่มีผลเสียอะไรนั่นเป็นปกติของเรา เราไม่ต้องใช้ความเข้มข้นของเม็ดเลือดที่มากก็เลี้ยงชีวิตเราได้อันนี้เป็นปกติของเรา แต่ถ้าเราโลหิตจางแล้วเรารู้สึกไม่สบายด้วยเช่นวิงเวียนต่างๆหน้ามืดวิงเวียนเรารู้สึกไม่สบายด้วย นะหรือหรืออ่อนเพลียหรือไม่สบายในแง่เชิงต่างๆอันเนี้ยก็แปลว่าเป็นโลหิตจางที่ ที่มันขาดธาตุที่เป็นประโยชน์ มันเกินธาตุที่เป็นโทษ วิธีแก้แล้วก็ระบายธาตุที่เป็นโทษออกไปใส่ธาตุที่เป็นประโยชน์เข้าไป พอระบายธาตุที่เป็นโทษออกไปนะกล้ามเนื้อคลายตัวเลือดลมไหลเวียนสะดวกไม่ต้องเสียพลังไม่ต้องเสียโลหิตไปขับพิษ พลังก็กลับมาเป็นของเราโลหิตเราก็จะดีขึ้นใส่ธาตุที่เป็นประโยชน์เข้าไปที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตเรานั่นแหละหรือเป็นธาตุที่เรา ตรงกันข้ามกับที่เราชอบกินชอบทำอ่ะนะนั่นแหละเป็นธาตุที่เราขาด ไอ้ชอบกินชอบทำน่ะมันเกิน เราลดไอ้ที่ชอบกินชอบทำนั้นลงไปแล้วก็มาทำตรงกันข้ามมาแล้ว นะมันก็จะได้ธาตุที่เป็นประโยชน์เข้าไป พอได้ธาตุที่เป็นประโยชน์เข้าไปก็ไปเลี้ยงชีวิตได้ดีก็บำรุงเลือดได้ดี ยิ่งทำใจหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส ด้วยโลกุตระอริยธรรมไปเป็นลำดับยิ่งได้พลังที่มากที่จะดูดธาตุที่เป็นประโยชน์เข้ามาสลายธาตุที่เป็นโทษออกไป เม็ดเลือดเราก็จะเพิ่ม นะอันนี้เราก็จะแข็งแรง หรือใช้พืชเนี่ยพืชใบเขียวหรือว่าพืชใบแดงเนี่ยนะใบเขียวใบแดงเนี่ยนะเขาจะบำรุงเลือดได้ดีอย่างกระดุมเงินนี่ก็โดดเด่นในการบำรุงเลือดนะก็หากระดุมเงินไปปั่นกินเนี่ยก็ได้ นะหรือพืชอื่นๆนะเนี่ยพืชที่อาจารย์ส่งเสริมไปเนี่ยใบแบบกระดุมเงินก็ตามใบแดงใบเขียวก็ตามเนี่ยพืชใบเขียวเนี่ยพวกนี้มีธาตุเหล็กเยอะทั้งนั้นแหละธาตุเหล็กเนี่ยบำรุงเลือด ผักใบเขียวที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตเราผักใบเขียวหรือผักใบแดงก็ตามนะที่มันสมดุลร้อนเย็นกับชีวิตกินแล้วรู้สึกสบายนะอันนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะบำรุงเลือดอย่างดีธาตุเหล็กเยอะ ธาตุเหล็กเยอะจะบำรุงเลือดอย่างดี อย่างมีลูกศิษย์เราที่เป็นพยาบาลท่านหนึ่งนะ ที่ คุณหมอก็จะให้เลือดอยู่แล้วเพราะว่าเลือดจางเพราะปั่นกระดุมเงินกินแล้วก็ผักอื่นๆผักใบเขียวอื่นๆผสมเข้าไป นะโหเลือดขึ้นเลยนะแข็งแรงเลยแล้วไม่ต้องไป ไม่ต้องไปให้เลือดนะอย่างนี้เป็นต้นกินต่อเนื่องสักระยะหนึ่งก็โอ้ความเข้มข้นของเลือดเพิ่มเลย นะฮิมาโตคริตฮีโมโกลบินอย่างนี้เป็นต้นนะก็เพิ่มขึ้นไปก็ไม่ต้องให้เลือดแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็นี่แหละใช้ให้ถูกสมดุลร้อนเย็นเนี่ยเขาจะไปสร้างเลือดได้ดีกินอาหารให้ถูกกินสมุนไพรให้ถูก กายบริหารให้ถูกระบายพิษให้ถูกแล้วก็ทำใจให้ดีทำใจให้สบาย นั่นแหละ จะเป็นพลังสร้างเลือดทั้งหมดแหละกายบริหารให้ถูกต้องด้วย อ่าตามนั้น